ครับ ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีนะครับก็ได้มาสู่จุดคัดกรองนะครับแล้วก็มีการ ผูกผ้าขาวม้าต้อนรับนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะเดินเข้ามาใน บริเวณงานนะครับ
ขอเสียงปรบมือท่านวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่แก้งคร้อนะครับ ที่ชัยภูมิที่หลายพื้นที่ที่ยังขาดแคลนเรื่องน้ำบาดาลอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวก่อนจะพูดต่อ ถ่ายรูปแล้วมันตีเสร็จยัง เสร็จแล้วหลบหน่อยเพราะเอิญแล้วมันตีตัวเตี้ย คือ พ่อให้มาน้อย วันนี้มาชัยภูมิอีกครั้งหนึ่งก็ยังอบอุ่นหัวจิตหัวใจอยู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ไปเจอคุณป้าไปเจอคุณพี่นะครับบอกมานั่งรอกันตั้งแต่7 โมงเช้า8 โมงเช้าวราวุธมาเอา9 โมงครึ่งสาธุแถวบ้านสุดถ้าอยู่ที่สุพรรณนี่โดนเขาด่าตายเลยที่อุตส่าห์นั่งรอกันขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะยังนั่งรอวราวุธกันอยู่นะครับแต่ไม่ต้องห่วงวราวุธถึงจะมาสาย แต่เดี๋ยวไปเร็ว รอเล่นนะจ๊ะรอเล่นวันนี้มาเนี่ยเรามาดูว่าพี่น้องชาวแก้งคร้อนะครับ มีความเดือดร้อนเรื่องอะไรพี่หมอวันก่อนไปนั่งคุยกับวราวุธที่กระทรวง บอกโอ้โหน้ำก็ไม่มีบอกอ่ะเอาเรื่องน้ำก่อนเพราะวันนี้กระทรวงทรัพย์เราดูแลเรื่องน้ำนะครับวันนี้เรามาเจาะน้ำกันก่อน ปรากฏว่าเมื่อสักครู่ฟังรายงานจากท่านอธิบดีนะครับ ที่อีสานเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ที่ชัยภูมินะครับ ที่อีสานเนี่ยเจาะน้ำบาดาลกันแหมบางคนก็บ่นลึกเหลือเกิน100 กว่าเมตร70 เมตร80 เมตรเมื่อสักครู่นะครับลองสอบถามดูว่าที่แห่งนี้เราเจาะกันลึกเพียงแค่ประมาณ80 เมตรเท่านั้นเองเจอน้ำแล้วน้ำเยอะด้วยน้ำดีด้วยนะครับไม่เหมือนที่สุพรรณบ้านของรัฐมนตรีเลยนะครับตั้งแต่เจาะมาเหนือกลางอีสานใต้เห็นมาเจาะลึกที่สุดอยู่ที่บ้านวราวุธเอง ที่นี่บ่นกันบอกว่าเจาะลึก ไม่เจอน้ำถามว่าเจาะแค่ไหน80 เมตรโอ้ย80 เมตรเด็กๆเลย ที่บ้านวราวุธที่สุพรรณเนี่ยเจาะไปล่าสุดเนี่ย620 เมตร ลึกไหมจ๊ะ ลึกยังบอกเนี่ยทีมที่คนเจาะเนี่ยบอกโอ้ยเจาะดีๆนะเจาะไปเจาะมาเดี๋ยวไปเจอยมบาลเพราะมันลึกเหลือเกินมันจะกิโลนึงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลของพวกเรานั้นเนี่ยมีศักยภาพในการเจาะน้ำบาดาลได้ลึกถึง1 กิโลเมตร 1,000 เมตรด้วยกันนะครับทีมงานของพวกเรานี่ที่ใส่เห็นเสื้อสีน้ำเงินนะครับมีท่านอธิบดีมาเนี่ยจริงๆรัฐมนตรีเจาะน้ำบาดาลไม่เป็นนะครับได้แต่ไปขอให้ท่านอธิบดีเนี่ยช่วยเจาะให้นะครับเกิดมาก็ไม่เคยเจาะกับเขาเหมือนกันนะครับรู้แต่ว่าต่อท่อต่อท่อต่อท่อลงไปแล้วกว่าจะเจอน้ำแต่ละหยดกว่าจะเจอน้ำแต่ละลิตรแต่ละคิวเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินดังนั้นวันนี้เนี่ยจริงๆที่พี่น้องชาวแก้งคร้อเนี่ยนะครับที่ ที่หนองไผ่ของเราเนี่ย ได้น้ำบาดาลมาเนี่ยเป็นเพราะกรมน้ำบาดาลเนี่ยต้องตบมือให้กับคนเจาะเนี่ยทีมงานของกรมน้ำบาดาลเนี่ยที่ยืนกันอยู่ตรงนี้นะครับท่านอธิบดีด้วยคนหนึ่ง นะครับคือตบมือดังๆเผื่อถ้ามีงบเหลือเดี๋ยวเขาจะได้มาเจาะให้เพิ่มอีกเอาไหมจ๊ะ อย่างนี้ นะครับมีน้ำดื่มเอาไว้เป็นคุณภาพอย่างดีเลยนะครับผ่านการกรองผ่านขั้นตอนทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเป็นน้ำคุณภาพอย่างดีเอาไว้อุปโภคบริโภคคราวนี้ต้องฝากพี่น้องนะครับชาวหนองไผ่ไว้ว่าน้ำดื่มที่ได้ขึ้นมานั้นแต่ละหยดแต่ละลิตรล้วนแล้วแต่มีคุณค่านะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเราหางบประมาณมาทำได้แล้วเนี่ย ผ่านไป1 ปีเสียดายเหลือเกินเสียดายเหลือเกินต้องยกให้กับท่านอบต.ท่านนายกเป็นคนดูแลต่อเพราะว่าสำนักงบประมาณนั้นเนี่ยเขาให้งบประมาณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาเพียงแค่ปีเดียวในการดูแลบำรุงรักษาพอเลย1 ปีไปแล้วเขาจะต้องถ่ายโอนงบประมาณนั้นเนี่ยไปให้กับทางท้องถิ่นในการดูแลดังนั้นต้องฝากท่านนายกนะครับท่านนายกหนองไผ่เนี่ยแหละนะครับว่า เวลาครบ1 ปีช่วง1 ปีนี้ทางกรมจะทำงานเคียงคู่กับทางอบต.ในการช่วยกันดูแลนะครับแต่ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ต้องเรียนว่าระบบน้ำบาดาลระบบกระจายน้ำที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่พี่หมอบรรทูลติดต่อมาให้กับพี่น้องชาวหนองไผ่ที่เป็นหนึ่งในระบบที่ทันสมัยแล้วก็ดีที่สุดในประเทศไทยที่ไปติดมา แต่ระบบที่ดีระบบที่ทันสมัยนี้ พอเวลาผ่านไปจะต้องมีการบำรุงรักษาต้องมีการทำความสะอาดต้องมีการซ่อมแซมตรงนี้จะเป็นหน้าที่พอพ้น1 ปีไปแล้วเป็นหน้าที่ขององค์กรท้องถิ่นหรือทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ที่จะต้องรับดูแลไปนะครับอันนี้จริงๆเราอยากจะดูแลกันได้ตลอดแต่ว่ากระทรวงเองทางกรมเองก็มีงบประมาณจำกัดนะครับที่ผ่านมาเราได้ทำไปหลายต่อหลายแห่งพี่น้องประชาชนได้รับ เรียกว่าได้รับประโยชน์จากน้ำบาดาลนั้นเนี่ยไปเป็น10 ล้านเป็นร้อยล้านลิตรแล้วนะครับและที่สำคัญถือเป็นบุญของพี่น้องคนไทยที่ในหลวงของเราองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงให้ความสำคัญกับน้ำบาดาลเป็นอย่างยิ่ง เมื่อตอนต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับพระองค์ท่านพร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปเปิดบาดาลขนาดใหญ่ที่จังหวัดกาญจนบุรีติดกับสุพรรณเลยนะครับแล้วในอีสานเองในอีสานเองมีโครงการใน พระราชดำริอยู่ไหม มีอยู่ด้วยใช่ไหม มีอยู่หลายแห่งนะครับจังหวัดชัยภูมิเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่บางครั้งน้ำก็จะเยอะเกินไป เมื่อตุลาพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับกระทรวงทรัพย์ก็ได้มีโอกาสมาช่วยพี่น้องในเขตเทศบาลเมืองใช่ไหมครับ เขตอำเภอเมืองตอนนั้นคนชัยภูมิรักน้ำมาเยอะเลยเอาน้ำไว้ที่ชัยภูมิเยอะเลยดังนั้นเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กรมทรัพยากรน้ำนะครับได้เอาเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่30 นิ้วมาช่วยพี่น้องในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดชัยภูมิ3 วันเท่านั้นน้ำในเขตเทศบาลแห้งหมดเลย แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้นะครับดีใจ แล้วก็ภูมิใจที่ได้มาที่ชัยภูมิอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการทำงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในวันนี้ผมมาทั้งท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีท่านรองปลัดท่านผู้ตรวจมากันจะได้มาดูว่าที่ชัยภูมินะครับที่หนองไผ่หรือว่าที่แก้งเคราะห์หรืออำเภอต่างๆนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวชัยภูมิได้ในมิติใดอีกวันนี้มา3 แห่งนะครับเดี๋ยวจุดต่อไปเราไปที่ไหนนะครับพี่หมอ ไปที่นาหนองทุ่มไปดูเรื่องป่าชุมชนนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายเราจะไปดูเรื่องการแก้ปัญหาน้ำเป็นน้ำบนดินนะครับที่ไหนนะเอ่ย ที่อำเภอเมืองนะครับเราดูของน้ำบาดาลเช้านี้มาดูใต้ดินก่อน นะครับเดี๋ยวตอนบ่ายต่อไปเนี่ยตอนสายๆจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องป่าชุมชนแล้วตอนบ่ายก็จะไปดูเรื่องน้ำบนดินตอนนี้กระทรวงทรัพย์เราดูเรื่องป่ากับเรื่องน้ำฉะนั้นวันนี้ใครเดือดร้อนเรื่องอะไรบอกมานะครับเดี๋ยววราวุธจะช่วยประสานงานขอความกรุณาจากท่านอธิบดีแล้วก็จะได้เจาะดูกันที่ว่าตรงไหนเดือดร้อนกันอีก
ลำดับต่อไปนะคะท่านรัฐมนตรีจะส่งมอบโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร500 ไร่นะคะให้กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทองค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญองค์การบริหารส่วนตำบลกวางโจนค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยต้อนค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข่าค่ะ ขอเรียนเชิญองค์การบริหารส่วนตำบลวังชมพูค่ะ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะท่านรัฐมนตรีจะส่งมอบโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร300 ไร่ค่ะให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองสังค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามสวนค่ะ